สวัสดีครับ นี่คือคลิปหนึ่งที่ผมเคยไปเรียนมาครับ ผมเปิดเทอมวันแรกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2568 ครับพ.ศ. 2568 นั่นแหละครับ วันอังคารนะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่ผมเคยเห็นน่ะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้แหละครับ นี่ลองอ่านดูครับ นี่ครับ นี่ อันนี้คือผมกับลิสา ที่ผมเองกับลิสา ลิสาตัวเล็กกับผมตัวใหญ่ครับ อยู่โรงเรียนเซนต์แมรี่ อ้าวลิสามาได้ไงอะสา
อยู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ดหนูอยู่
อุ้ยรักกันอย่างดีมาก
หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลร้อยเอ็ด
นี่ไง อุ้ยอันนี้ผมจำได้นะ ผมเคยเอาขนมให้เนี่ย มาฟังที่ผมอ่านนะครับ เมื่อพี่กับน้อง อยู่คนละโรงเรียน แล้วพี่เปิดเทอมก่อนนั่นแหละวันที่ 27 ก่อนน้องรักกันแบบนี้ไปตลอดนะลูก <laughs> โดยชอบอบอุ่นหัวใจเหมือนกันนะครับ โอเค ผมขอจบคลิปไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ